สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าผบ.ทบ.กับพรก.ฉุกเฉิน ท่านผู้ชมครับ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงหรือที่เรียกกันว่าพรก.ฉุกเฉินที่รัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชประกาศใช้เมื่อวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พร้อมทั้งได้แต่งตั้งให้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผบ.ทบ.เป็นหัวหน้าควบคุมสถานการณ์การชุมนุมยึดทำเนียบรัฐบาล ของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้น นอกจากจะไม่ระคายผิวหรือก่อให้เกิดความกดดันใดๆต่อกลุ่มพันธมิตรแล้ว ยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสกัดกั้นกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.มิให้มารบกวนหรือก่อความวุ่นวายให้กับการชุมนุมยึดทำเนียบรัฐบาล ทั้งเป็นเสมือนหนึ่งการคุ้มกันกองบัญชาการโค่นล้มรัฐบาลที่ยึดทำเนียบรัฐบาลไว้เป็นสมรภูมิรบกับรัฐบาลอีกด้วย เพราะกองทัพในขณะนั้นได้เข้าควบคุมสถานที่สำคัญไว้หมดมิให้กลุ่มนปช.หรือมือที่สามเข้าไปป่วนสถานที่ได้ ซ้ำร้ายยังกลับทำให้รัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชถูกกลด่าจากประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนชั้นกลางและพ่อค้านักธุรกิจฐานทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเสียหาย จนในที่สุดต้องประกาศยกเลิกแทบไม่ทัน หลังจากที่ได้ประกาศใช้มาได้เพียง สองสาม วันเท่านั้น ซึ่งแตกต่างราวฟ้ากับเหวเมื่อเทียบกับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในช่วงสองปีต่อมา ซึ่งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศใช้ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นเวลาติดต่อกันถึงแปดเดือนเศษ ท่านผู้ชมครับ ท่านนายสมัครสุนทรเวชในขณะนั้นซึ่งเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีและผู้นำประเทศ ต้องหน้าแตกไปตามระเบียบก็เพราะว่าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาไม่ยอมทำอะไรเลย ครั้งนั้นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาในฐานะหัวหน้าใหญ่ในการควบคุมสถานการณ์ตามพรกฉุกเฉิน ที่รัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชประกาศใช้ได้ให้เหตุผลในการไม่ทำอะไรเลยว่า ไม่อยากให้เข้าตำราจับหนูตัวเดียวต้องรื้อบ้านทั้งหลัง และเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาการเมือง ปัญหาการเมืองต้องแก้ด้วยการเมือง กองทัพจะวางตัวเป็นกลางโดยไม่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ท่านผู้ชมครับแต่คล้อยหลังจากนั้นเพียงไม่ถึงหกเดือนเห็นจะได้เมื่อกลุ่มคนเสื้อแดงในนามของนปช.จากส่วนกลางและต่างจังหวัดเกือบทั่วประเทศ จำนวนกว่าแสนคน ที่พากันหลั่งไหลมาชุมนุมปิดล้อมทำเนียบรัฐบาล โดยมิได้บุกรุกเข้าไปยึดทำเนียบรัฐบาลเหมือนที่กลุ่มพันธมิตรทำด้วยซ้ำ พอรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตกรุงเทพมหานครและจังหวัดปริมณฑลอีกหกจังหวัด หลังจากที่กลุ่มคนเสื้อแดงบุกเข้าไปในโรงแรมรอยัลคลิฟรีสอร์ทเมืองพัทยา จนนายกรัฐมนตรีต้องประกาศยกเลิกการประชุมอาเซียนซัมมิตระดับผู้นำประเทศที่เรียกว่าอาเซียนบวกสามบวกหก และหลังจากที่คนเสื้อแดงกลุ่มเล็กๆหลายกลุ่มพร้อมทั้งแท็กซี่จำนวนหลายสิบคันได้ปิดถนนรอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและถนนอื่นๆอีกหลายสายซึ่งรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเรียกว่าเป็นการก่อการจลาจลนั้น กลับปรากฏว่าท่าทีของกองทัพบกและผบ.ทบ.ซึ่งเป็นคนเดียวกันเปลี่ยนไปราวกับหลังหัน เพราะทันทีที่นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ประกาศว่ากลุ่มคนเสื้อแดงเป็นศัตรูของประเทศเท่านั้นแหละกองทัพบกก็ได้สั่งเคลื่อนพลรบพร้อมอาวุธสงครามจำนวนหลายสิบกองพัน รวมทั้งรถถังจำนวนหนึ่งออกมาผลักดันและสลายการชุมนุม ซึ่งได้ปฏิบัติการไปพร้อมๆกับการสั่งควบคุมการเสนอข่าวของสื่อมวลชนทั้งทางวิทยุและโทรทัศน์ ให้เสนอข่าวแต่เฉพาะที่เป็นภาพลบของกลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อแดง ในขณะที่ทำการปิดกั้นและลอยแพการปราศัยของบรรดาแกนนำคนเสื้อแดงมิให้เผยแพร่ผ่านสื่อ นอกเหนือจากการส่งกำลังทหารพร้อมอาวุธสงครามจำนวนมากไปปิดสถานีดาวเทียมไทยคม รวมทั้งสถานีประชาธิปไตยหรือดีสเตชันของคนเสื้อแดงด้วย ซึ่งการผลักดันและสลายการชุมนุมดังกล่าวก็มีทั้งการยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ฝูงชน การฉีดน้ำดับเพลิงแรงสูงการยิงปืนขู่ทั้งขึ้นฟ้าและยิงทางราบ การตีเกราะเคาะโล่ด้วยกระบองพร้อมทั้งส่งเสียงโห่ร้องราวกับจะออกไปรบซับ รบทัพจับศึกก็ไม่ปาน ท่าทีและการกระทำดังกล่าวนั้น เทียบไม่ได้เลยกับท่าทีและการกระทำของกองทัพบกและผู้บัญชาการทหารบกคนเดียวกันกับเมื่อตอนที่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยึดทำเนียบรัฐบาล จนรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินภายใต้พระราชกำหนดฉบับเดียวกันเมื่อประมาณหกเดือนก่อนหน้านั้น มันช่างแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวจริงๆอย่างที่คนเขาว่ากันนั่นแหละ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าผบ.ทบ.กับพรก.ฉุกเฉินก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ